ทุกคนวันนี้มาดามดะห์มาอยู่ที่ผู้บาโกยค่ะ ทุกคนมาอยู่ที่ร้านหอมเนยค่ะ สรุปเปิดหรือปิดเดี๋ยวก็เปิดเดี๋ยวก็ปิดทุกคน สรุปว่าเปิดนะมาดามดะห์มาแล้วอยากกินค่ะบอกว่าอาหารที่นี่อร่อยค่ะ ก็เลยต้องมาชิมค่ะ ที่ไหนอร่อยต้องบอกว่ามาดามดะห์ให้ไปชิมค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าไม่อร่อยมาดามดะห์ก็นิดนึงนะคะ อร่อยที่ไหนมาดามดะห์ไปที่นั่น หอมเนยผู้บาโกยสรุปเปิดค่ะทุกคน เปิดแล้ววันนี้ค่ะมาดูบรรยากาศข้างในนี่ก็น่าอยู่น่าสนใจพอมาดามดะห์จะ come back ไงหรือมาดามดะห์ come back กระเป๋าแกก็ต้องมาโคนอันนี้จะเป็นหม้อดินนะชาบู อันนี้จะเป็นปิ้งย่างอะไรแบบนะ แต่ว่าที่เนี่ยจะมีบรอกโคลีใครที่ชอบกินผักไฮโซก็ต้องมาที่นี่นะ นี่เลย แล้วน่ากินอาหารแบบหลากหลายมากเลยค่ะ ทุกคนโว้ไปยกกูละวันนี้ก็งัดก็นี่กูละเท้าปกติแล้วร้านชาบูจะไม่ได้ค่อยได้มีชายงชาเย็นแต่เดี๋ยวมันอะไรชาเย็นที่นี่ก็คือประเด็นต่างจากที่อื่น แล้วมีชาเย็นชาดำโอเลี้ยงอะไรงั้น แล้วก็มาโซแต่คนไม่รู้ว่าคนอื่นจะได้ซูปอนกันมาดามด้าด้วยแฮะเขามาดาว่าฮีแบบก็เลยแต่เอากอปีอะไรว่าฮีก็เลยแบบโตยังกันโอยะตลอดจะหานะ ทุกคนทีเด็ดสายกินสายเนื้อสายชาบูจริงๆก็ต้องเป็นเนื้อริบอาย ทุกคนต้องหันหน้ากันเนื้อริบอายเป็นเนื้อที่กินแล้วละลายในปากเนื้อแล้วนุ่มแบบเอากันได้อีกยิ้มทางแก่ฮะแล้วคนไม่มีฟันตู้ริบอายอย่างดีค่ะ ต้องมากินจ้ะทุกคนนี่มาดามได้มาอยู่กับการมีเจ้าของร้านหอมเนยค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุม
ทำไมเดมชอบพูดว่าร้านการนี้ชอบปิดชอบปิดปิดจริงๆหรอ
มันจะมีปิดแค่ช่วงๆนะ แต่ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่าร้านปิดบ่อย
แต่เปิดทุกวัน
เปิดทุกวัน บางคนเข้ามาเขาบอกว่าอ้าวเมื่อวานผ่านเห็นว่าร้านปิด เปิดจ้าเปิดตลอด
อ๋อเปิดตลอดทำไมทุกคนต้องมากินหอมเนย เพราะอะไรต่างจากชาบูที่อื่นยังไง
เพราะว่าเราคือเน้นเป็นแนวกึ่งโบราณ ชาบูก็เป็นอาหารสมัยใหม่ของเด็กวัยรุ่น แต่เราจะมีหม้อดินผสมผสานในความให้ดูว่าเป็นโบราณโบราณ เน้นเตาถ่านไม่ใช้แก๊สเลย เน้นธรรมชาติ
เพราะว่าจะได้กลิ่นของกลิ่นอายของฮะเร่ตุตุแต่อร่อยจริงน้ำจิ้มที่นี่อร่อย เอาสูตรมาจากไหน
ไม่รู้สิก็คิดว่าเราอยากกินของอร่อยสูตรเองเราอยากกินของอร่อย
อันนี้สูตรเอง
เราคิดว่าเราอร่อยแบบเนี้ย ลูกค้าก็ต้องกินอร่อยเหมือนเรา เราคิดแค่นั้น
คนอื่นน่ะ ดูคลิปจากมาดามได้อย่างเงี้ยแหละมาดามได้มากินแล้ววันนี้น่ะ
เดี๋ยว
อันนี้จะต้องมีโปรหรือมีอะไรเด็ดๆให้เขาไหม เปิดใจกับคนที่ยังไม่เคยมาลอง
ปกติราคาร้านเราคือ 199 refill น้ำ 29 เป็นราคาปกติของร้าน ทานได้ทุกอย่างในร้านไม่จำกัดเวลาไม่อั้นก็คือไม่อั้นจริง ของก็จะเติมตลอดจริง คือณวันนี้ก็คือถึงโปรวันที่ 10 พรุ่งนี้ก็โปร 199 เป็นโปรปกติที่เราจัดประมาณ 10 วันแล้ว แต่มาดามดะมาทั้งทีเราก็ต้องมีการต่อโปร
ยังไง
ต่อโปรให้อีก 10 วัน
อีก10 วัน
ในกรณีก็คือ199ยังเหมือนเดิมนะ แล้วก็แถมอีกถ้าสมมุติใครมีมา 5 คนจ่ายแค่ 4 คน อันนี้โปรมาดามดะนะ ใครที่มาบอกว่าตามมาจากคลิปของมาดามดะขอโปรมา 5 จ่าย 4ไม่ได้มา 5 คนเดี๋ยวน้อยใจมา 2 คน 3 คนไม่ถึง 5 คนเดี๋ยวน้อยใจรับ 5% ไปเลยค่ะ จากคลิปมาดามดะค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามา2คนก็ได้ตรงนี้มีส่วนลด
ค่ะ
5%
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่ามา5จ่าย4จะไม่ได้รับของ
ค่ะ
5% ตรงนี้แล้ว
ค่ะค่ะ
ให้เลือกเอานะคะว่าจะมากินโปรไหนกันกัดร้านเลยค่ะ
ก็ พิกัดร้านสามแยกไฟแดงทางเข้าพุบาโกยไปพิมพ์ใน Google Map ได้เลยค่ะ Google Map มีก็คือพิมพ์คำว่าร้านหอมเนยชาบูยะลาก็จะขึ้นใน Google Map สามแยกไฟแดงทางเข้าพลุบาโกยร้านเปิดทุกวันตั้งแต่บ่ายโมงถึง4 ทุ่มค่ะ
มีวันหยุดไหม
ไม่เคยหยุดค่ะนอกจากจะแม่ค้านอกแล้วก็จะปิดป้ายหน้าร้านว่าหยุด1 วันอะไรประมาณนี้ค่ะ
สะอาดสะดวกทุกอย่างเลยเจ้าของร้านบอกแล้วว่าแก้ไขทุกอย่างติมาได้เลยฉันพร้อมเสมอเพื่อที่จะต้อนรับลูกค้าที่มากินที่นี่อย่างอร่อยและสบายใจปลอดภัยหายห่วงทุกอย่าง ที่ละหมาดก็มี บอกแล้วว่าแก้ไขทุกอย่างเลยคอมเมนต์มาได้เลยเจ้าของบอกว่าไม่กลัวค่ะ